8. มหาสีหนาทสูตร ว่าด้วยการบรรลืออย่างองอาจดั่งพญาราชสีห์ เรื่อง อเจลกัสสปะ ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณกันนะกะทละ มฤคทายวัน เขตเมือง อุชุญญา ครั้งนั้น อเจลกัสสปะเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค สนทนากับพระองค์พอคุ้นเคยแล้ว ยืนอยู่ณที่สมควรแล้ว ทูลถามว่า ท่านพระโคดม ข้าพระองค์ได้ยินมาว่าพระสมณโคดมทรงตำหนิ ตบะทุกชนิด ทรงคัดค้านและชี้โทษผู้บำเพ็ญตบะทั้งปวงว่า เป็นผู้มีอาชีวะเศร้าหมองโดยส่วนเดียว สมณพราหมณ์ที่กล่าวอย่างนี้ว่า พระสมณโคดมทรงตำหนิตบะทุกชนิด ทรงคัดค้านชี้โทษผู้บำเพ็ญตบะทั้งปวง ว่าเป็นผู้มีอาชีวะเศร้าหมองโดยส่วนเดียว ชื่อว่าพูดตรงตามที่ท่านพระโคดมตรัสไว้ ไม่ชื่อว่ากล่าวตู่ท่านพระโคดมด้วยคำเท็จหรือ ชื่อว่าเป็นผู้พูดอย่างสมเหตุสมผลหรือ ไม่มีบ้างหรือที่คำเล่าลืออันชอบธรรมนั้นจะเป็นเหตุควรตำหนิได้ เพราะพวกข้าพระองค์ไม่ประสงค์จะกล่าวตู่ท่านพระโคดมเลย พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า กัสสปะ สมณพราหมณ์ที่กล่าวว่าพระสมณโคดม ทรงตำหนิตบะทุกชนิด ทรงคัดค้านและชี้โทษผู้บำเพ็ญตบะทั้งปวงว่า เป็นผู้มีอาชีวะเศร้าหมองโดยส่วนเดียว ไม่ถือว่าพูดตรงตามที่เราพูด ทั้งไม่ถือว่ากล่าวตู่เราด้วยคำเท็จ ด้วยอาศัยตาทิพย์อันบริสุทธิ์เหมือนมนุษย์ เราจึงเห็นบุคคลผู้บำเพ็ญตบะบางคนในโลกนี้ มีอาชีวะเศร้าหมอง หลังจากตายแล้วไปบังเกิดในอบายทุคติวินิบาตนรกก็มี ไปบังเกิดในสุคติโลกสวรรค์ก็มี ด้วยอาศัยตาทิพย์อันบริสุทธิ์เหนือมนุษย์ เราเห็นบุคคลผู้บำเพ็ญตบะบางคนในโลกนี้ อยู่เป็นทุกข์เพราะบุญน้อย หลังจากตายแล้วไปบังเกิดในอบายทุคติวินิบาตนรกก็มี ไปบังเกิดในสุคติโลกสวรรค์ก็มี เรารู้การมาการไปการจุติและการบังเกิดของคนเหล่านั้นตามความเป็นจริงอย่างนี้ ไฉนเราจะตำหนิตบะทุกชนิด หรือคัดค้านและชี้โทษผู้บำเพ็ญตบะทั้งปวงว่า เป็นผู้มีอาชีวะเศร้าหมองโดยส่วนเดียวเล่า กัสสปะ มีสมณพราหมณ์บางพวกเป็นบัณฑิต ทรงภูมิปัญญามักโต้แย้งมีท่าทางดั่งขมังธนู พวกเขาดูเหมือนจะกำจัดทิฏฐิได้ด้วยปัญญา สมณพราหมณ์เหล่านั้นมีทัศนะตรงกับเราในบางเรื่อง แต่ไม่ตรงกับเราในบางเรื่อง บางประเด็น ที่พวกเขาว่าดี แม้เราก็ว่าดี บางประเด็นที่พวกเขาว่าไม่ดีแม้เราก็ว่าไม่ดี บางประเด็นพวกเขาว่าดีแต่เราว่าไม่ดี บางประเด็นที่พวกเขาว่าไม่ดีแต่เราว่าดี บางประเด็นที่เราว่าดีสมณพราหมณ์พวกอื่นก็ว่าดี บางประเด็นที่เราว่าไม่ดีสมณพราหมณ์พวกอื่นก็ว่าไม่ดี บางประเด็นที่เราว่าดีสมณพราหมณ์พวกอื่นกลับว่าไม่ดี บางประเด็นที่เราว่าไม่ดีสมณพราหมณ์พวกอื่นกลับว่าดี ว่าด้วยการไล่เลียงสอบสวน กัสสปะ เราเข้าไปหาสมณพราหมณ์เหล่านั้นแล้วกล่าวอย่างนี้ว่า ผู้มีอายุ เรื่องที่ทำให้พวกเรามีวัดปฏิบัติไม่ตรงกัน จงงดไว้ แต่ในเรื่องที่ตรงกันวิญญูชนเมื่อซักไซ้ไล่เลียงสอบสวนเปรียบเทียบศาสดา กับศาสดาหมู่สาวก กับหมู่สาวกว่า ธรรมของท่านเหล่านี้ส่วนใดเป็นอกุศลก็จัดว่าเป็นอกุศล ที่มีโทษก็จัดว่ามีโทษ ที่ไม่สมควรเสพก็ไม่สมควรเสพ ที่ไม่ประเสริฐก็จัดว่าไม่ประเสริฐ และที่เป็นฝ่ายชั่วก็จัดว่าเป็นฝ่ายชั่ว ใครเล่า ที่ละธรรมเหล่านี้ได้เด็ดขาด พระสมณโคดมหรือว่าคณาจารย์ผู้เจริญเหล่าอื่นกันแน่ กัสสปะ เป็นไปได้ที่วิญญูชนเมื่อได้ซักไซ้ไล่เลียงสอบสวนจะพึงว่ากล่าวอย่างนี้ว่า ธรรมของท่านเหล่านี้ส่วนใดที่เป็นอกุศลก็จัดว่าเป็นอกุศล ที่มีโทษก็จัดว่ามีโทษ ที่ไม่ควรเสพก็จัดว่าไม่ควรเสพ ที่ไม่ประเสริฐก็จัดว่าไม่ประเสริฐ และที่เป็นฝ่ายชั่วก็จัดว่าเป็นฝ่ายชั่ว พระสมณโคดมละธรรมเหล่านี้ได้เด็ดขาด หรือว่าคณาจารย์ผู้เจริญเหล่าอื่นกันแน่ ในเรื่องนั้นวิญญูชนพึงซักไซ้ไล่เลียงสอบสวนอย่างนี้ โดยมากจะสรรเสริญพวกเราฝ่ายเดียวเท่านั้น ยังมีอีกกัสสปะ วิญญูชนเมื่อได้ซักไซ้ไล่เลียงสอบสวนพวกเรา เปรียบเทียบศาสดากับศาสดา หมู่สาวกกับหมู่สาวก ธรรมของท่านเหล่านี้ส่วนใดที่เป็นกุศลก็จัดว่าเป็นกุศล ที่ไม่มีโทษก็จัดว่าไม่มีโทษ ที่ควรเสพก็จัดว่าควรเสพ ที่ประเสริฐก็จัดว่าประเสริฐ และที่เป็นฝ่ายดีก็จัดว่าฝ่ายดี ใครเล่าที่สมาทานประพฤติธรรมเหล่านี้ได้ครบถ้วน พระสมณโคดมหรือว่าคณาจารย์ผู้เจริญเหล่าอื่นกันแน่ กัสสปะ เป็นไปได้ที่วิญญูชนเมื่อซักไซ้ไล่เลียงสอบสวนจะพึงกล่าวอย่างนี้ว่า ธรรมของท่านเหล่านี้ส่วนใดที่เป็นกุศลก็จัดว่าเป็นกุศล ที่ไม่มีโทษก็จัดว่าไม่มีโทษ ควรแก่การเสพก็จัดว่าควรแก่การเสพ ที่ประเสริฐก็จัดว่าที่ประเสริฐ และที่เป็นฝ่ายดีก็จัดว่าเป็นฝ่ายดี พระสมณโคดมสมาทานประพฤติธรรมเหล่านี้ได้ครบถ้วน หรือว่าคณาจารย์ผู้เจริญเหล่าอื่นกันแน่ ในเรื่องนั้นวิญญูชนเมื่อซักไซ้ไล่เลียงสอบสวนอย่างนี้ โดยมากจะสรรเสริญพวกเราฝ่ายเดียวเท่านั้น ยังมีอีกกัสสปะ วิญญูชนเมื่อซักไซ้ไล่เลียงสอบสวนพวกเรา เปรียบเทียบศาสดากับศาสดา หมู่สาวกกับหมู่สาวก ธรรมของท่านเหล่านี้ส่วนใดที่เป็น กุศลก็จัดว่าเป็นกุศล ที่มีโทษก็จัดว่ามีโทษ ที่ไม่สมควรเสพก็จัดว่าไม่สมควรเสพ ที่ไม่ประเสริฐก็จัดว่าไม่ประเสริฐ และที่เป็นฝ่ายชั่วก็จัดว่าเป็นฝ่ายชั่ว ใครเล่าที่ละธรรมเหล่านี้ได้เด็ดขาด หมู่สาวกของพระสมณโคดมหรือว่าหมู่สาวกของคณาจารย์ผู้เจริญเหล่าอื่นกันแน่ กัสสปะเป็นไปได้ที่วิญญูชนเมื่อซักไซ้ไล่เลียงสอบสวน จะพึงกล่าวอย่างนี้ว่า ธรรมของท่านเหล่านี้ส่วนใดเป็นอกุศลก็จัดว่าเป็นอกุศล ที่มีโทษก็จัดว่ามีโทษ ที่ไม่ควรเสพก็จัดว่าไม่ควรเสพ ที่ไม่ประเสริฐก็จัดว่าไม่ประเสริฐ และที่เป็นฝ่ายชั่วก็จัดว่าเป็นฝ่ายชั่ว หมู่สาวกของพระสมณโคดมละธรรมเหล่านี้ได้เด็ดขาด หรือว่าหมู่สาวกของคณาจารย์ผู้เจริญเหล่าอื่นกันแน่ ในเรื่องนั้น วิญญูชนเมื่อซักไซ้ไล่เลียงสอบสวนอย่างนี้ โดยมากจะสรรเสริญพวกเราฝ่ายเดียวเท่านั้น ยังมีอีกกัสสปะ วิญญูชนเมื่อซักไซ้ไล่เลียงสอบสวนพวกเรา เปรียบเทียบศาสดากับศาสดา หมู่สาวกกับหมู่สาวกว่า ธรรมของท่านเหล่านี้ส่วนใดที่เป็นกุศลก็จัดว่าเป็นกุศล ที่ไม่มีโทษก็จัดว่าไม่มีโทษ ที่สมควรเสพก็จัดว่าสมควรเสพ ที่ประเสริฐก็จัดว่าประเสริฐ และที่เป็นฝ่ายดีก็จัดว่าเป็นฝ่ายดี ใครเล่าที่สมาทาน ประพฤติธรรมเหล่านี้ได้ครบถ้วน หมู่สาวกของพระสมณโคดมหรือว่าหมู่สาวกของคณาจารย์ผู้เจริญเหล่าอื่นกันแน่ กัสสปะเป็นไปได้ที่วิญญูชนเมื่อซักไซ้ไล่เลียงสอบสวน จะพึงกล่าวอย่างนี้ว่า ธรรมของท่านเหล่านี้ส่วนใดที่เป็นกุศลก็จัดว่าเป็นกุศล ที่ไม่มีโทษก็จัดว่าไม่มีโทษ ที่สมควรเสพก็จัดว่าสมควรเสพ ที่ประเสริฐก็จัดว่าที่ประเสริฐ และที่เป็นฝ่ายดีก็จัดว่าเป็นฝ่ายดี หมู่สาวกของพระสมณโคดมสมาทานประพฤติธรรมเหล่านี้ได้ครบถ้วน หรือว่าหมู่สาวกของคณาจารย์ผู้เจริญเหล่าอื่นกันแน่ ในเรื่องนั้น วิญญูชนเมื่อซักไซ้ไล่เลียงสอบสวนอย่างนี้ โดยมากจะสรรเสริญพวกเราฝ่ายเดียวเท่านั้น อริยมรรคมีองค์แปด กัสสปะมีทางมีข้อปฏิบัติ ผู้ที่ปฏิบัติตามจะรู้เองเห็นเองว่า พระสมณโคดมตรัสถูกเวลา ตรัสคำจริงตรัสอิงประโยชน์ตรัสอิงธรรม ตรัสอิงวินัย กัสสปะอะไรคือทางอะไรคือข้อปฏิบัติ ที่ผู้ปฏิบัติตามจะรู้เองเห็นเองว่า พระสมณโคดมตรัสถูกเวลา ตรัสคำจริงตรัสอิงประโยชน์ตรัสอิงธรรมตรัสอิงวินัย มรรคมีองค์แปดอันประเสริฐเหล่านี้คือสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติและสัมมาสมาธิ กัสสปะนี้แลคือทาง คือข้อปฏิบัติที่ผู้ปฏิบัติตามจะรู้เองเห็นเอง ว่าพระสมณโคดมตรัสถูกเวลา ตรัสคำจริงตรัสอิงประโยชน์ตรัสอิงธรรม ตรัสอิงวินัย ว่าด้วยการหลีกบาปด้วยตบะ เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้ อาเจลกัสสปะกราบทูลว่า ท่านพระโคดม การบำเพ็ญตบะที่นับว่าเป็นสามัญญคุณ และเป็นพรหมัญญคุณ ของสมณพราหมณ์เหล่านี้ คืออเจลกะ ไม่มีมารยาทเลียมือ เขาเชิญให้ไปรับประทานก็ไม่ไป เขาเชิญให้หยุดรับประทานก็ไม่หยุด ไม่รับอาหารที่เขาทำเจาะจง ไม่ยินดีอาหารที่เขาเชิญ ไม่รับอาหารจากปากหม้อ ไม่รับอาหารจากปากภาชนะ ไม่รับอาหารคล่อมธรณีประตู ไม่รับอาหารคร่อมท่อนไม้ ไม่รับอาหารคร่อมสาก ไม่รับอาหารของคนสองคน ที่กำลังบริโภค ไม่รับอาหารของหญิงมีครรภ์ ไม่รับอาหารของหญิงผู้กำลังให้บุตรดื่มนม ไม่รับอาหารที่หญิง ที่คลอเกลียชาย ไม่รับอาหารที่นัดแนะ กันทำไว้ ไม่รับอาหารที่เลี้ยงสุนัข ไม่รับอาหารที่มีแมลงวันไต่ตอมเป็นกลุ่มๆ ไม่กินปลา ไม่กินเนื้อ ไม่ดื่มสุรา ไม่ดื่มเมลัยไม่ดื่มยาดอง รับอาหารในเรือนหลังเดียว ยังชีพด้วยข้าวคำเดียว รับอาหารในเรือน สองหลัง ยังชีพด้วยข้าวสองคำ รับอาหารในเรือนเจ็ดหลัง ยังชีพด้วยข้าวเจ็ดคำ ยังชีพด้วยอาหารในถาดน้อยหนึ่งใบ ยังชีพด้วยอาหารในถาดน้อยสองใบ ยังชีพด้วยอาหารในถาดน้อยเจ็ดใบ กินอาหารที่เก็บไว้ค้างคืนหนึ่งวัน กินอาหารที่เก็บไว้ค้างคืน2 วัน กินอาหารที่เก็บไว้ค้างคืน7 วัน คือการบริโภคอาหาร15 วัน ต่อหนึ่งมื้อ การบำเพ็ญตบะที่นับว่าเป็นสามัญญคุณ และพรหมัญญคุณของสมณพราหมณ์เหล่านั้น คือกินผักดองเป็นอาหาร กินข้าวฟ่างเป็นอาหาร กินลูกเดือยเป็นอาหาร กินกากข้าวเป็นอาหาร กินยางเป็นอาหาร กินสาหร่ายเป็นอาหาร กินรำเป็นอาหาร กินข้าวตังเป็นอาหาร กินกำยานเป็นอาหาร กินหญ้าเป็นอาหาร กินโคไมเป็นอาหาร กินเหง้าและผลไม้ป่าเป็นอาหาร บริโภคผลไม้หล่น ยังชีพ การบำเพ็ญตบะที่นับว่าเป็นสามัญญคุณ และพระมัญญคุณของสมณพราหมณ์เหล่านั้น คือนุ่งห่มผ้าป่าน นุ่งห่มผ้าแกมกัน นุ่งห่มผ้าห่อศพ นุ่งห่มผ้าบังสุกุล นุ่งห่มผ้าเปลือกไม้ นุ่งห่มหนังสือ นุ่งห่มหนังสือมีเล็บ นุ่งห่มผ้าคากรอง นุ่งห่มผ้าเปลือกปอกรอง นุ่งห่มผ้าผลไม้กรอง นุ่งห่มผ้ากำพลผมมนุษย์ นุ่งห่มผ้ากำพลขนสัตว์ นุ่งห่มผ้าขนปีกนกเขา ถอนผมและหนวด คือการถือ การถอนผมและหนวด ยืนอย่างเดียวไม่ยอมนั่ง เดินกระยง คือถือการเดินกระยง นอนบนหนาม นอนบนแผ่นกระดาน นอนบนเนินดิน นอนตะแคงข้างเดียว เอาฝุ่นคลุกตัว อยู่กลางแจ้ง นอนบนอาสนะตามที่ปูไว้ บริโภคคูด คือถือการบริโภคคูด ไม่ดื่มน้ำเย็น คือถือการไม่ดื่มน้ำเย็น อาบน้ำวันละ3 ครั้ง คือถือการลงอาบน้ำ